ถ้าใครอยากสนับสนุนผมหรือค่าลูกอมของผม สามารถโดเนทได้ตามเบอร์ที่ขึ้นตามหน้าจอเลยนะครับ อยากเป็นพลังในเงามืด ตอนที่114ฤดูใบไม้ร่วงมาถึงจุดสิ้นสุด และอุณหภูมิยามค่ำคืนก็เริ่มหนาว พักการร้องประสานเสียงของแมลง ผมที่อยู่ในห้องของหอพักก็เปลี่ยนชุดสูท เดิมทีโลกนี้ไม่มีชุดสูทหรอก แต่บริษัทมิเชโกชิ ทำชุดสูทให้กลายเป็นที่นิยมในบรรดาชนชั้นสูง แต่ชุดสูทที่ผมเปลี่ยนไม่ใช่สินค้าจากบริษัทมิเชโกชิ เป็นสูทก๊อปจีนแดงเอ้ย สูททำขึ้นเองของขวัญจากยูกิมิโดยบริษัทจิ้งจอกหิมะขาว สูทดำคลุมชุดขาว และเน็กไทดำรวมถึงรองเท้า หนังดำหัวแหลม ดำจากรองเท้าจรดดำจากหัวจรดเท้า แม้กระทั่งเส้นผม ปิดใบหน้าส่วนบนและส่วนล่าง อย่างกับสายลับ FBI ถึงสลามบอดี้สูทจะ สะดวกสบายก็เถอะ แต่จะให้ ความลับ แตกถึงพวกสาวๆยังไงก็ไม่ได้ ผมเป็นสุดยอดสายลับหัวกะทิที่อยู่เบื้องหลังจากฉากซุกซ่อนอยู่ในเงามืดของโลก แต่งตัวแล้วก็ถึงเวลานัดหมายของกับยูกิมิ ดับโคมไฟในห้องแล้วผมก็กระโดดออกจากหน้าต่าง มุ่งไปสู่ความมืด อย่างปรารถนาจากร่องรอยของตัวตน โดยไม่มีผู้ใดตามล่า วิ่งผ่านพื้นโรงเรียนไปกลางป่า เวลาสักหน่อย ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วเป้าหมายที่อยู่เบื้องหน้า mission คอมน้ำคือ mission คอมน้ำตกประมาณนะซึ่งสร้างขึ้นข้างๆธารน้ำจากภูเขา มีป่ามีธารน้ำมีภูเขาประสานเข้ากันอย่างลงตัว เป็นดั่ง mission แมนชั่นที่ถูกเรียกว่าบ้านน้ำตก เหมือนจะออกแบบโดยตรงจากสถาปนิกชื่อดัง และเป็นรังลับของยูกิมิ ยูกิมินั่งอยู่บนโซฟานั่งพิง คือนั่งพิงบนโซฟาประมาณ เส้นผมสีเงินสะท้อนแสงจันทร์กับเตาผิง เมื่อเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้จากด้านหลัง ยูกิมิก็หันมายิ้ม ไม่มีวี่แววตัวตนเหมือนเคยคุณเงาทมิฬทิ้งชื่อนั้นไปแล้ว ผมพูดเบาๆนั่งลงไขว้ขาปะทะกับยูกิมิ นั่นสิ ตอนนี้คุณจินคือจอห์นสมิธ จอห์นสมิธสินะ เออ นั่นคือนามของเรา ผมเกิดใหม่เปลี่ยนเป็นสุดยอดสายลับหัวกะทิของจอห์นหัวกะทิจอห์นสมิธแล้ว เรียกตัวเองว่าฉันเพื่อให้อารมณ์อย่างสายลับเพื่อผู้ซึ่งไร้ความเกรงเก่งกล้าก็คือไร้ความเกรงกลัวประมาณนั้น อุ่นใจที่ได้อยู่ที่ได้เจอคืนก็คือที่ได้เจอ ได้คุณจอห์นมาเป็นเพื่อนร่วมงานดื่มไหมยูกิเมะเปิดร่องอก รินไวน์ลงแก้ว เข้าท่าคู่หูสาวสุดเซ็กซี่ที่ คู่หูสาวสุดเซ็กซี่แห่งองค์กรมืด ผมทำเป็นบันเทิงในบรรยากาศ และจิบไวน์จริงๆก็ไม่ได้กลิ่นหรือรสหรอก ฉันทำแค่ผลประโยชน์ไม่มีสิ่งอื่นใด ออร่าไม่คิดว่าความสัมพันธ์คำนึงแต่ผลประโยชน์มันน่าเศร้าบางอย่างประมาณนั้นนะแบบบางทีมันก็น่าเศร้าประมาณนั้น เขาเขียนคำแปลกๆประมาณนะ ฟากนั้นก็เช่นกันไม่ใช่รึ จะเป็นไงนะ ลองทดสอบกันไหม ยูกิเมะเลียริมฝีปากอวบอิ่มและยิ้มยั่วยวนเสียเวลาเปล่า เสียดายจัง งั้นไว้โอกาสหน้า ยูกิเมะปิดหน้าอกแล้วเอาแก้วไวน์เข้าปากเพื่อให้ของเหลวสีแดงไหลเข้าปากจนหมด วันก่อนมีประชุมสภาหอคอยการค้ากำหนดโดยนโยบาย แม้รายละเอียดยังไม่ตกลงกัน แต่จะมีการใช้แรงกดดันอย่างหนักหน่วง แบบแผนการพังทลายบริษัทนิชิโกชิอาจจะไวกว่าที่คิด ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ บริษัทนิชิโกชิยังเหนียวแน่น คุณจอห์นสมิธหมายความหมายต่างออกไปหรือ ไม่ว่าบริษัทนิชิโกชิจะทนทานยังไง แต่อย่างไรก็ตามคุณเงาทมิฬคาดหมายหรือเปล่า แผนของเราไม่เปลี่ยน ทั้งบริษัทนิชิโกชิและสหภาพการค้าจะถูกทำลายระหว่างนี้ตัวเราจะเตรียมตัวสำหรับโอกาสนี้ เพื่อกุมทุกอย่างเอาไว้ในกำมือสินะ สุดท้ายสาวๆซึ่งเพิ่งเริ่มงานธุรกิจไม่นานก็ไม่มีทางชนะการหอคอยการค้าอันใหญ่โตได้หรอก ความรู้สึกสูตรโกงจากต่างโลกก็มีขีดจำกัด เพราะงั้นจึงไม่ใช่ตาของผม แม้ว่าผมจะเป็นท่อเชื่อมต่อระหว่างบริษัทนิโกชิซึ่งเป็นบริษัทของเพื่อนที่ช่วยให้ผมอยู่กินฟรีเป็นครั้งคราวก็เถอะ แต่ทั้งหมดนี้เดิมทีก็มาจากความรู้ของผม เพราะงั้นสิ่งที่ผมทำจึงเป็นเพียงหนทางเดียวเพื่อปกป้องบริษัทนิโคชิเอาไว้ พวกสาวๆจะได้มาร่วมกันอยู่ใต้ร่มแห่งธุรกิจใหม่ของพวกเราบริษัทจิ้งจอกขาว ฮิฮิไม่ใช่การทรยศนะ ผมไม่ได้ทำเพราะว่ากษัตริย์อยากเป็นบอสใหญ่แห่งวงการมืดที่ควบคุมเศรษฐกิจโลกอยู่เบื้องหลังหรอกนะผมแค่ทำเพื่อประโยชน์สูงสุดของเราสาวๆในฐานะเพื่อน ต้องขอให้คุณจอห์นสมิธช่วยทำงาน แต่ระวังตัวด้วยยูกิเมะยื่นมือไปข้างหลังสลัวแล้วหันมามองผมถอนสายคาดกิโมโนออก กิโมโนร่วงลงพื้นเผยเห็นเรือนร่างเปลือยอันสวยงามภายใต้แสงจันทร์และเตาผิง มันควรจะเป็นเช่นนั้นแต่กลับกันมีบาดแผลน่าเกลียดอยู่บนฟากหลัง ฝีมือชายในกลุ่มสหพันธ์การค้านามว่าดาบยักษ์กิตตัน กิตตันอะเกตตันอะเกตตันมันตัวจีอะโดยที่ยูกิเมะยังหันหลังให้ ผมดูจากข้างหลัง เห็นสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความเกลียดแค้นและชิงชัง ตัวเราจะฆ่าเกตตันให้ได้ต้องจบชีวิตมัน เปียดเปียดเสียงฟันกระทบกันจากเสียงฟืนกระทบกันเสียงฟืนคือเสียงฟืนแตกอะอยู่ในเตาผิงประมาณนั้นเข้ากับเสียงมืดของยูกิเมะเสียงมืดมนของยูกิเมะแต่จู่ๆเธอก็หันมาหัวเราะแล้วพูดว่านี่เพราะงั้นเคลื่อนไหวในเงามืดเช่นกันชักช้าหน่อยชักเคลื่อนไหวในเงามืดสักหน่อยเถอะขอให้คุณจอห์นสมิธช่วยหน่อยนะยูกิเมะใส่ยูกิเมะที่หลังที่หล่นลงจากพื้นและนัตสึกับคานะก็มาช่วยผูกที่คาดให้หลังจากดื่มไวน์ผมก็ลุกขึ้นอย่างเงียบงัน